สวัสดีครับวันนี้วันนี้มา เจอ เอาคลิปกินซะหน่อย
ยาย รีโมทเล็กจัง
นี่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 
ไว้
นี่
เพิ่มสีสัน
อะไรเนี่ยปิ้งไก่ส้มตำ
ขนมจีน
อันนี้ คือ
ยิ้มอะไรคนเดียวตามมาก่อนนิดนึงว่า
นี่ครับ คน
ก็น้องผมไปทำอย่างนี้
ไม่ใช่จะรักปลาเราไม่รักเรา
ส้มตำ ส้มตำอะไรเนี่ยตำตำหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ตำหอยเชอรี่เหรอ ได้ยินแบบเขาบอกว่าตำหอย
เดี๋ยวเด้อ เอาใครจะกินกับปะ
ไม่กินไม่กินนักโกกิน
ใครจะกินกับปะ ใครจะกิน
แล้วให้อย่าไปเฝ้าถังสิ
นี่มา
อืมเอา ขนมจีนไว้ข้างๆเนี่ย
ไม่เอาขนมจีนไม่เอาเอามันเอาเรียวๆนี่แหละนี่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 
เอาผักเอาผัก
ตำเนี่ย ไม่เอาจะเรียกว่ากินส้มตำเหรอ
เนี่ย
นะนี่ตำหมูยอไอ้ตำไอ้หอยเชอรี่
บอกอะไรตำหอยเชอรี่เหรอ
ใช่ มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อ
เธอไม่ได้เปลี่ยนฟิลเตอร์
มาเด้อมาเด้อ
ตำบักฮุง
มาเด้อตำบักฮู
ตำบักฮุงตำบักฮุง
แกบอกว่าตำ
นะ
กินนะ นะอ๋อ
เห็นไหม
ว่าเหรอไก่จังจัง
นี่ หอยเชอรี่ส้มตำหอยเชอรี่
ไก่ไก่เชอรี่
อืม
อันนั้นบอกว่าหอยเชอรี่ต้องปัง ก็เหรออร่อยไหมเนี่ย
หืม
อร่อยไหมเนี่ย
ชิมไหมล่ะ
กินแค่เส้นเดียวก่อน
ชิมเปล่า
ทำก่อน
กินเยอะ
ลองกินเลย อ้าไก่
เนี่ย
เดียว
เขาดูด้วยเนี่ยเป็นไงอร่อยไหม เผ็ดไหม ไม่เผ็ดลอง
หนีไปไหนเนี่ย
อยากชิม ลูกสาว
อืม
มาครับมามาแซ่บๆน้ำกัน
น้ำ
แซ่บๆน้ำกัน
เย็น
กับหอยตอนใหญ่ๆหอยตอนใหญ่ๆ
จับหอย หอย
กับปิ้งไก่ไม้ตัวโต
ปิ้งไก่ไม้ตัวโต
คำนี้ไม่มีเขาปากหมดคนเลยอ่าน ห้องอีกแล้วนก
ใครเสียงนก นกร้องทุกทีเลยมาเลยครับมาเร็วเลย
ผมว่าสิลองเฮ็ดคลิป หลายๆแนว
ไก่ส้มตำพะโล้แต่แต่ว่า ที่นาบอกว่าปับพา
เอาเป็น กินมั่ง เล่นมั่งไร้สาระบ้างทิ้งต้องบ้าง
แต่ว่านกบอกว่า นึกว่านกออกตลอดทำไมนกร้องจังเลย
ใช่ไหม อืมมันจะได้ไม่เบื่อกัน มาครับมาแซ่บๆน้ำกัน
ป้าเราอย่าทำหกนะ
อืม โอ้ย นะ เอา เอาไปไว้ตรงนู้นก่อนปะ เสียงดัง
ไง เอามาไว้
ไว้หลังบ้านนู่นน่ะข้างบนน่ะชั้นสองอ่ะ
เอามาไว้ข้างบน ก็เราแค่ข้างบน
เอาไปไว้ที่ตากผ้าข้างบนชั้นสองอ่ะมันเสียงดัง เสียงรบกวน ลูกนก พอดี ไอ้นี่ ลูกนกเอี้ยงมันตก มันตกมาจากไอ้ คลังสินค้า ว่าปีกน่าจะหัก
วิ
ผมก็เลยเอามา เอามาเลี้ยง เลี้ยงกะว่าให้ไอ้
ทำไมปลาเราพูดตลกจัง
ให้มันแข็งแรงบินได้กะผมก็สิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
ปลาเรา แล้วโปนกร้องอยู่หลังบ้าน
หืม
นกร้องอยู่หลังบ้าน
เออเสียงดังเอาไว้นู่น
ไปดูพี่โบเขาสิ เจ๊ยพี่โบเขาสิ
นี่ลูกสาวครับ ลูกสาวคนหนึ่ง
การต้องเห็น
อันนี้
ตาทำไม
อันนี้อันนา
ฮะ
ไหนไหนไหนให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเนี่ย อันนี้อันนาปสอง
ครับ
อันนี้เขามีคู่แฝดเขา อันนี้น้อง คนนี้ก็ลูกสาวล่า ลูกสาวล่า อย่างนี้แหละครับแต่ละวี่แต่ละวัน
จะกดแล้วก็หลอก
ม่วนขนาด คึกครื้นกว่าสิ
เอาไปอยากได้
ได้รับได้นอน อ่าไหนไหนไหนมันจะมันจะหยดใส่ตาหนู กินไหมเนี่ยใครจะกิน
ไม่กิน
อ่าชิมชิมปิ่งไก่กันพี่น้อง
เขากินไหน กินมันก่อนมึง
โฟกัส
เย้
มันมันกระเด็นเข้าตาไหมเนี่ย
ต้อง มานะไม่รู้
เด้อพี่น้องกินน้ำกันกินน้ำกัน
ขอลองใส่
เออเนี่ยครับ ปิ่งไก่โอ้แซ่บๆ
แค่เราเฉยๆว่าพอดีอยู่ไหม ลองเฉยๆว่าพอดีอยู่ไหมลองเฉย
เฮ็ดหลากหลากหลายผมก็
เข้าไปต้องเก็บ
ผมก็ การลองผิดลองถือ
ๆเย่ๆแค่ ไม่แค่ลองเฉยๆว่า
ไม่ต้องรอมันเปื้อน
เพจ เพจเนาะเพจ Facebook อืม ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ผมก็ผ่านแล้ว
ป้าหลา ต้องกดถ่ายเลยมั้ง
ใช่เลยเนี่ย เนี่ย มันผมเล่นเนี่ย โฟกัสเข้ากล้อง
อะไรของอันนั้นเนี่ย
ยิ้มอ่ะ ยิ้มให้ เอฟ ซี ดูหน่อย น้องโฟกัสค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ใช่ไหม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะน้องโฟกัสค่ะ ฝากติดตามช่องพ่อลูกอ่อน Family ทาง YouTube เนาะ พอช่องนู้น ช่องนู้น กำลังวิ่ง
ช่องไหน
จะเห็น จะเห็นคลิปเด็กๆเยอะ ช่องพ่อลูกอ่อน family
อย่านะ
แอปแดง ฝากตามด้วยนะครับ
ขอเอามาทีหนึ่ง
แต่แต่แอปฟ้านี่
ทำไมพ่อต้องใช้ซ่อม
ยัง ยังไม่ผ่าน stream ยังไม่ผ่าน
ไงฉันอยู่มสอง
stream
สานโป
ผ่านแค่ดาว เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลามาทำ
แต่นโปว่านโปอยู่มสอง ไงฉันอยู่ม มสองอะไรเราตัวก็เล็กนิดเดียว
อ่ะ เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เอาพ่อได้
ตัวเล็กกระจิ๊ดนิดเดียว
ลูกวันละ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ในแอปแดงเลยเด้อพี่น้องเด้อพ่อลูกอ่อน family อ่ะกราบสวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำไมพ่อหนอพูดอีสาน
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ